Throne a king, not to squabble with nobody.
ดูที่ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ป่ะห้าสิบป่ะห้าสิบมา เดี๋ยวผมแจกไอ้นี้ให้ด้วยนะ โอเคห้าสิบอืม ขอบคุณนะอืมโอ้ขอบคุณนะห้าสิบอืม โอ้
Land legs make you predictable. You move in straight lines.
ชิวเลยแหละผมว่าถ้านี้ติดเรากัดง่ำๆไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวมันก็ล่วงไปเองอะเก้าสิบห้าคีไม่บอดหรอกเราทำ damage ได้เฉลี่ยคือสี่ร้อยต่อครั้งอะ Inferno มันไม่มีฮิวอยู่แล้วเราก็แค่กัดๆไปเรื่อยๆแล้วค่อยเมื่อกี้บอดเลยโอ้โหจริงๆผมก็ไม่อยากจะเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้หรอกนะผมก็เลยมาถาม ChatGPT ดูไปเพื่อให้มันคำนวณให้เรานะก็คือตอนแรกที่เราใช้คัตลาสตีไปใช่ป่ะหกครั้งโอกาสครีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยบอกบอดหกครั้งถือว่าสวยมากไหม ChatGPT ยังบอกเลยโอกาสแค่หนึ่ง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะจะเกิดก็คือหกครั้งเนี่ยเราบอดแบบหกครั้งเลยเพราะมันมันติดแค่สองครั้งปึ๊บงานที่สองก็คือตอนเจอ Inferno นะก็ผมนับแค่ถึงช่วงใช้ไปหกครั้งแล้วกันเราใช้ไปประมาณหกครั้งเว้ยแล้วทีที่เหลือคือติดโอเคติดตรงนั้นเจ้าไปแต่ว่าอันนี้คือในหกครั้งในจังหวะนั้นที่เรามันติไปคือเราใช้ไปสามครั้งเว้ยแล้วครั้งนั้นมันมีมันติจากไอ้ Shiny Fang นะก็เราบอดไปทั้งหมดสามครั้งด้วยเปอร์เซ็นต์เก้าสิบห้าชีต bro เฮียศูนย์จุดสองสี่อันนี้คือหนักจัดเลยโอ้ยเพราะเราสุ่มแค่หกครั้งนะผมไม่ได้เพิ่มจำนวนถ้าเพิ่มจำนวนเปอร์เซ็นต์มันก็น่าจะลดอ่ะเดี๋ยวลองเพิ่มสักหน่อยแล้วกันว่ามันมันน่าจะใช้ไปแปดครั้งปะมันเป็นแปดปะถ้านับอย่างนั้นก็เป็น ศูนย์จุดห้า ป่ะก็แย่อยู่ดีไอ้เชี่ยแปดครั้งหรือหรือเท่าไหร่ก็คือแย่อยู่ดี <sighs> ชีวิตคนเรานะก็โอเคก็ถือว่าจบแล้วนะสำหรับคลิปนี้เจอกันแล้วกันช่วงนี้ซวยไปละ